สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Aroituataek ก็อยู่กันที่ร้านปากหม้อล้อหมุนตลาดจัมโบ้คลองสามฝั่งรังสิตเองทุกคน
อยู่ใน
เขาจะมีน้ำซุปให้เราเลือกทั้งหมด สาม แบบนะคะ ทุกคนก็คือน้ำใสต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟ
ส่วนที่หมุนวนตรงนั้นนะคะ ก็คือปากหม้อที่เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย อันนี้ก็จะเป็นราคาของอาหารนะคะ เขาจะแยกตามสีจานนะคะ ทุกคน
ที่นี่เขาทำไส้แบบสดๆให้เรากินแบบนี้เลยนะ
หรือถ้าใครอยากกินไส้อะไรเราก็เห็นว่ามันไม่มาสักทีอ่ะเราสามารถสั่งคุณพี่เขาได้เลยนะคะ
บอกเลยที่นี่เขามีน้ำจิ้มกุ้ยช่ายด้วยนะทุกคนแบบนี้เลย
น้ำซุปที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นน้ำซุปต้มยำเราจะบอกว่าน่ากินมากแล้วมันก็อร่อยมากๆด้วย
เย้ฉันจะบอกว่ากระดูกในน้ำซุปมันเปื่อยมาก โอเค ทุกคนเราจะไปพูดพร่ำทำเพลงและเราเอาอาหารใส่ท้องกันดีกว่า
โอ้แล้วมีหนึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้กันเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือกระเทียมเจียว
อ่ะทุกคนถ้าเราเบื่อกินแบบก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะ เรามากินแบบกุ้ยช่ายกันดีกว่า
จิ้มกุ้ยช่ายแบบนี้แบบเต็มๆไปเลย แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวแบบโรยหน้าหอมๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็จัดการเข้าปากไปซะเลย ปังมากหน้าเหมือนเด็กส้มตำอ่ะเอาจริง
และแล้วนะทุกคนอีฉันก็จบด้วย สิบ จานแบบเบาๆคนเดียวจ้า